หลังจากที่จินโอลิเวอร์และซินเทียพอเข้าใจพื้นฐานเวลาแปลงร่างแล้วแต่เขาสังเกตเห็นว่าเข็มขัดมีลูกศรสามเหลี่ยมสีแดงที่ชี้ขึ้นพอจินลองเอามือลองขยับลูกศรทำให้เขารู้ว่าลูกศรสามารถขยับหมุนไปทางซ้ายหรือทางขวาได้จินเลยลองหมุนไปทางที่ใส่การ์ด character แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเลยลองกดเข็มขัดซ้ำอีกครั้งหน้ากากก็แสดงข้อความในตัวจินเห็น Final Finish จากนั้นระบบก็แสดงให้จินเห็นว่ากำลังรวมพลังไปที่มือขวาจินบอกให้ทุกคนถอยออกห่างเนินเขาก่อนที่จินจะชกใส่เนินเขาจนเกิดแรงปะทะมหาศาลจน เหมือนเกิดแรงระเบิดพอฝุ่นเริ่มกระจายหายไปเนินเขามีรอยหลุมขยายใหญ่เหมือนถูกรถยนต์พุ่งชนทุกคนต่างตะลึงต่อภาพที่เกิดขึ้นหลังจากที่จินใช้ Final Finish หรือระบบท่าไม้ตายก็มีเสียงความถี่สูงดังขึ้นทุกคนทรมานจนต้องเอามือพยายามปิดหูพอเสียงหยุดลงก็มีสิ่งมีชีวิตพุ่งตัวมาจากระยะไกลจะชนเข้ากับซินเทียโอลิเวอร์ที่อยู่ใกล้ที่สุดเลยผลักให้ซินเทียหลบไปแต่ตัวเข้าโดยชนแทนเต็มๆจนกระแทกเข้ากับเนินเขาแม้จินจะพยายามเรียกชื่อโอลิเวอร์แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ ในที่สุดทุกคนก็มองเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่โจมตีพวกเขาคือตั๊กแตนตัวใหญ่พอๆกับสุนัขตัวใหญ่ดวงตาโตสีแดงกำลังพุ่งเข้าใส่ซินเทียจินกระโดดพุ่งตัวใช้เข่าโจมตีเจ้าตั๊กแตนแต่เจ้าตั๊กแตนกลับมีมุมมองที่กว้างงอจนสามารถมองเห็นจินแม้จะยืนหลันหลังให้เจ้าตั๊กแตนใช้ขาที่มีหนามคมราวไปมีดสะบัดโจมตีใส่จินจนกระเด้งแดอุนแปลงร่างพร้อมกับใช้การ์ดไอเทมดาบแล้วโจมตีฟันใส่เจ้าตั๊กแตนแกรงเจ้าตั๊กแตนใช้ขาอีกข้างสะบัดใส่มินแดอุนมินแดอุนใช้ดาบมารับแรงกระแทกแต่ตัวเขาก็ถูกแรงกระแทกจนลอยกระเด็นออกไปมินแดอุนหมุนแล้วก็ ลับตัวกลางอากาศลงพื้นพร้อมกับตั้งท่าขนานกับพื้นเตรียมตัวพร้อมจะพุ่งตัวออกไปได้เสมอราวกับเสือเตรียมมาล่าเหยื่อโอลิเวอร์ที่ฟื้นขึ้นมาก็เข้าไปกอดปล้ามเจ้าตั๊กแตนจินใช้จังหวะนี้เปิดไอเทม BOX เพื่อหยิบเอาการ์ดไอเทมดาบออกมาใช้อิจิโกะเข้าไปพาตัวซินเทียให้ถอยห่างออกมาพร้อมกับเอาการ์ด spell ออกมาเตรียมเจ้าตั๊กแตนดีดตัวจนดันตัวโอลิเวอร์กระแทกเข้ากับเนินเขาพอโอลิเวอร์ปล่อยมือมินแดอุนพุ่งตัวเข้าไปแทงใส่เจ้าตั๊กแตนดาบของแดอุนสร้างบาดแผลให้เจ้าตั๊กแตนได้สำเร็จเจ้าตั๊กแตนสร้างคลื่นเสียงความถี่สูงอีกครั้ง แดอุนไม่มีทางเลือกอื่นเขาทำได้แค่ปล่อยมือจากดาบจินรู้ว่าเวลาในการแปลงร่างของเขาอาจเหลือไม่มากเขาหมุนลูกศรเข็มขัดไปฝั่งการ์ดไอเทมแล้วกดเข็มขัดข้อความ Final Finish ขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเจ้าตั๊กแตนหยุดสร้างคลื่นเสียงจินก็พุ่งตัวเข้าไปฟันเจ้าตั๊กแตนแดอุนดึงการ์ดไอเทมออกแล้วใช้อีกครั้งดาบที่เสียบคาอยู่ที่เจ้าตั๊กแตนหันไปแล้วปรากฏตัวให้แดอุนอีกครั้งมินแดอุนหมุนหัวลูกศรไปฝั่งการ์ดคา character กดเข็มขัดข้อความ Final Finish ขึ้นมาอีกครั้งแต่มินแดอุนไม่พอใจเขาหมุนลูกศรไปฝั่งการ์ดไอเทมแล้วกดเข็มขัน แดอีกครั้งข้อความหายไปก่อนที่ข้อความใหม่จะแสดงขึ้นมาแทนที่ Double Final Finish ระบบแสดงให้แอดุลเห็นว่าดาบและแขนขวามีพลังงานไปรวมอยู่หลังจากที่จินฟันเจ้าตั๊กแตนไปแล้วร่างของเขาก็กลับสู่สภาพเดิมเวลาการแปลงร่างของเขาหมดแล้วเจ้าตั๊กแตนนอกำลังพุ่งตัวใส่จินแดมุนพุ่งตัวออกมาราวเสือขย่ำเหยื่อเขาฟันเจ้าตั๊กแตนจนขาดครึ่งเจ้าตั๊กแตนค่อยๆกลายเป็นแสงแล้วสลายไปเหลือเพียงการ์ด character ตั๊กแตนหล่นอยู่หนึ่งใบทุกคนต่างเข่าอ่อนหมดแรงทรุดตัวลงกับพื้นก่อนจะค่อยๆสลบกันไป นี้เป็นเพียงการต่อสู้ครั้งแรกของพวกเขาเท่านั้นแต่มันกันดูเดือดสำหรับพวกเขาอย่างมากแดอุนเดินไปหยิบการ์ดที่ drop ก่อนจะโยนให้อิจิโกะเฝ้ายามดีๆและเจ้าสี่ตาแดอุนพูดจบเขาก็ทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมกับคืนร่างและสลบไปไม่ต่างกับพวกจินจินฟื้นตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าตอนนี้ใกล้มืดแล้วที่แท้ที่นี้ก็มีเวลากลางวันกลางคืนเขาตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่ามีกองไฟอยู่นอกจากเขาแล้วก็มีแดอุนที่ยังไม่ฟื้นส่วนโอลิเวอร์ฟื้นก่อนพวกเขาสองคนนานแล้วอิจิเข้ามาหาจินเพื่อดูอาการจินก็พยักหน้าบอกว่าเขาโอเคดีเขาลุกขึ้นมา นั่งรอบๆกองไฟกับที่อิจิโกะโอลิเวอร์และซินเทียนั่งอยู่ฉันสลบไปนานเท่าไหร่จินถามประมาณ 2-3 ชั่วโมงอิจิโกะพูดสถานการณ์เป็นยังไงบ้างจินถามหลังจากที่ฆ่าเจ้าตั๊กแตนได้เราก็ได้กาดะ drop มา1ใบแถมโอลิเวอร์บอกว่าใน item BOX ของเขามีค่าเงินด้วยนะอิจิโกะพูดจินฟังแล้วว่าเขาเลยเปิด item BOX เพื่อตรวจดูว่ามันมีค่าเงินจริงไหมแล้วดูเหมือนจะมีจริงๆเขาได้2เหรียญทองแดงของโอลิเวอร์ก็ได้2ทองแดงไม่ต่างจากเขานอกจากนั้นเหตุผลที่พวกนาย3คนตื่นในเวลาที่ต่างกันน่าจะเป็น พร้อมการใช้ระบบท่าไม้ตายอิจิโกะพูด หมายความว่าไงจินถามโอลิเวอร์ไม่ได้ใช้ระบบนั้นเลยทำให้เขาตื่นเร็วที่สุด ส่วนนายใช้2ครั้งอิจิโกะพูดแต่แบบนั้นแดอุนก็ควรจะตื่นก่อนฉันสิ เขาใช้แค่ครั้งเดียวนี้จินถามไม่ค่ะ ตอนที่สู้กันอยู่ ฉันเห็นเขาใช้2ครั้งเหมือนกัน ถ้าพูดให้ถูกเรียกว่าใช้2ครั้งพร้อมกันก็ได้คะซินเทียอธิบายจินไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนระหว่างข้อมูลที่ได้กับการที่ได้ยินเสียงของเด็กผู้หญิงคนนี้พูดสักทีนั้นแหละนะฉันไม่รู้ว่าเพราะแบบนั้นหรือเปล่าเขาเลยยังไม่ตื่นจนถึงตอนนี้อิจิโกะพูดแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมจินถามในระหว่างที่พวกนายสู้ฉันให้ซินเทียลองประเมิน status ของเจ้าตั๊กแตนเลยได้ข้อมูลมาบางอิจิโกะพูดว่ามาเลยจินเริ่มเปิด item BOX เพื่อเอาอาหารออกมากินเจ้าตั๊กแตนนั้นเลเวลแค่1มี status ทุกอย่างมากกว่า หาพวกเรา3เท่าอิจิโกะพูดและมันเกือบทำให้อาหารติดคอจินงั้นแล้วการ์ดที่ drop และได้ status เท่ากับเจ้าตั๊กแตนไหมจินรีบถามอิจิโกะส่ายหน้าพร้อมกับยื่นการ์ดที่ drop ให้จินดูการ์ดใบนั้นที่ status เท่ากับการ์ดเริ่มต้นของพวกเขาหมายความว่าทุกครั้งที่พวกเขาต่อสู้กับ monster ของหอคอยในเลเวลเดียวกับพวกเขา เขาต้องสู้กับ monster ที่เก่งกว่าพวกเขาถึง3เท่า จบตอนที่ 4หลังจากการต่อสู้ครั้งแรกมินแดอุนก็ตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนเขาตื่นทาเจอกับจินที่กำลังนั่งเฝ้ายามส่วนคนอื่นก็นอนกันแล้วแดอุนไม่ต่างจากตอนที่จินตื่นเขาเปิด item BOX เพื่อทานอาหารจินเล่าให้แดอุนฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแดอุนได้ยืนยันทฤษฎีของอิจิโกะเขาได้บอกกับจินว่าตอนนั้นเขาได้ใช้ระบบท่าไม้ตาย2ครั้งติดต่อกันจริงๆและข้อความที่ขึ้นแสดงก็คือ Double Final Finish จินเข้าใจทันทีนอกจากแดอุนแล้วก็มีแค่เขาที่มีโอกาสได้ใช้ระบบท่าไม้ตายหลังจากนั้นจินก็ปาให้แดอุนพอแดอุนรับก็เห็นเป็นการ์ดคารักเอ ต่อตั๊กแตนจินว่ากับแดอุนว่าแดอุนเป็นคนจัดการตั๊กแตนได้มันควรเป็นของเขาแต่แดอุนส่ายหน้าเขารู้ดีว่าที่มันสำเร็จเพราะทุกคนช่วยกันแดอุนเลยถามกับจินว่าแล้วเราจะทำยังไงก็ต่อจินบอกว่าเขาได้ปรึกษากับทุกคนแล้วสิ่งที่สำคัญต่อไปคือแหล่งอาหารและน้ำเขาคิดว่าด้วยเงื่อนไขอาหารสำหรับ3วันมันจะต้องบีบให้ทุกคนออกมาจากประตูไม่ก็ต้องเกิดการแย่งชิงอาหารกันขึ้นแน่นอนในวันพรุ่งนี้พวกเขาจะล่าพร้อมกัน5คนแดอุนรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่แต่เขาเข้าใจในสิ่งที่จินพูดดี การต่อสู้ครั้งก่อนทำให้พวกเขาไม่สามารถเสี่ยงในการต่อสู้ได้หากมีคนบาดเจ็บหนักขึ้นมากมันจะมีปัญหาที่รุนแรงกว่าตามมาในระยะยาวแล้วจินก็บอกกับแอดุนว่าเขาจะลองกลับเข้าประตูในวันที่3เพื่อเข้าไปดูสถานการณ์ด้านในแม้ส่วนตะแวดอุนจะรู้สึกว่าจินเป็นห่วงคนอื่นมากเกินไปแต่เขารู้ดีว่าจินกังวลอะไรอยู่เมื่อคนเรารู้สึกสิ้นหวังธาตุแท้ของมนุษย์จะแสดงออกมาถ้าบ่อยสถานการณ์นี้ดำเนินต่อไปสิ่งเลวร้ายอาจตามมาจินนายรู้ใช่ไหมว่าเราช่วยทุกคนไม่ได้แดอุนถามจินขึ้นมาเพื่อเตือนเขา ใช่ฉันรู้ฉันรู้จินตอบกลับแดอุนเขารู้ดีว่าการจะทำสิ่งที่อยากทำได้ ก็ต้องมีพลังหรือความสามารถที่เพียงพอ เมื่อเช้าวันใหม่มาถึงโอลิเวอร์ค่อนข้างมีความสำคัญมากในวันนี้โอลิเวอร์เป็นคนเดียวที่มีประสบการณ์เดินป่าและล่าสัตว์ ส่วนพวกจินมีประสบการณ์มากสุดแค่เข้าค่ายลูกเสือแม้ว่าที่นี้เป็นหอคอยและระบบนิเวศที่มีตั๊กแตนตัวใหญ่พอๆกับสุนัขตัวใหญ่ ประสบการณ์โอลิเวอร์อาจช่วยได้ไม่มากแต่ก็ดีกว่าไม่มีเลย พวกเขาเลือกเดินทางไปทิศทางที่เจ้าตั๊กแตนพุ่งมาไม่ทันไรพวกเขาก็เจอเข้ากับตั๊กแตนตัวที่สองทุกคนพยักหน้ารับพร้อมกันใช้การ์ด character ตั๊กแตนแปลงร่าง เจ้าตั๊กแตนรับรู้ถึงอันตรายพุ่งตัวเข้าใส่พวกจินโอลิเวอร์พุ่งตัวเข้าไปปะทะเป็นคนแรกก่อนจะกระเด้งออกมาแดอุนกับซินเทียใช้การ์ดอาวุธเรียกดาบออกมาจินกับอิจิโกะพุ่งตัวเข้าไปสนับสนุนโอลิเวอร์จินใช้ศิลปะสไตล์มวยไทยประสานเข้ากับอิจิโกะที่ใช้ศิลปะต่อสู้สไตล์คาราเต้ชกหมัดออกไปพร้อมกันจนเจ้าตั๊กแตนกระเด็นถอยออกไปแดอุนกับซินเทียฟันดาบใส่เจ้าตั๊กแตนพร้อมกันจินกับแดอุนเพิ่งสังเกตเห็นว่าซินเทียที่แปลงร่างแล้วกับมีเสื้อกันหนาวสีชมพูสวมอยู่เจ้าตั๊กแตนสร้างเสียงความถี่สูงจนทุกคนกระเด็นออกมา โอลิเวอร์พุ่งตัวออกมาทันทีหลังจากที่เจ้าตั๊กแตนหยุดสร้างเสียงความถี่สูงตาฉันบ้างละโอลิเวอร์ตะโกนหมุนลูกศรเข็มขัดไปที่การ์ด character พร้อมกับกดเข็มขัดโอลิเวอร์พุ่งตับเข้าไปจับเจ้าตั๊กแตนล็อกกับตัวก่อนจะกระโดดขึ้นสูงด้วยความสามารถของการ์ดตั๊กแตนก่อนจะทุบลงมากระแทกกับพื้นเจ้าตั๊กแตนร้องด้วยเสียงแหลมจินอิจิโกะและมินแดอุนพุ่งตัวเข้าไปหมายจะจัดการให้จบแต่ไม่ทันจะได้ปลิดชีพเจ้าตั๊กแตนซินเทียก็ร้องตะโกนให้ถอยออกมา แต่ไม่ทันสิ้นเสียงของซินเทียก็มีเงาดำขนาดใหญ่คุมท้องฟ้าก่อนจะกระโดดลงมากระแทกพวกจินกระเด็นออกมาเผยให้เห็นตั๊กแตนขนาดใหญ่พอๆกับรถยนต์สีทองยืนขอว่างตั๊กแตนที่กำลังบาดเจ็บกับพวกของจินอยู่เวรแล้วโอลิเวอบทออกมาอิจิโกะเราเหลือเวลาเท่าไหร่จินหันไปหาคนที่อยู่ด้านข้างฉันแดอุนพอดีแรงกระแทกเมื่อกี้ดาบเลยหลุดมือไปแดอุนพูดก่อนจะดึงกาดดาบออกแล้วเรียนออกมาใหม่เราเหลือเวลาอีก5 นาที แต่มีปัญหาแล้วจิน เจ้านี้เป็นตั๊กแตนระดับ R อิจิโกะลุกขึ้นพูดเขาเองก็โดนแรงกระแทกจนกระเด็นออกมาเหมือนกันประเมิน status จินพยายามประเมิน status เจ้าตั๊กแตนแต่พอจินพยายามประเมิน status เจ้าตั๊กแตนสีทองก็สร้างคลื่นเสียงใส่พวกจินอีกครั้ง พวกจินรับรู้ได้ทันทีว่าคลื่นเสียงที่เจ้าตั๊กแตนสีทองที่สร้างนั้นรุนแรงกว่า2ตัวแรกที่พวกเขาเจอมาก รุนแรงกว่าเกือบเท่าตัวจนสามารถรบกวนสติของจินได้เขาไม่สามารถตั้งสมาธิในการดูค่า status ที่ประเมินมาได้เลย เมื่อเจ้าตั๊กแตนสีทองหยุดสร้างคลื่นเสียง มันก็พุ่งตัวชนโอลิเวอร์จนโอลิเวอร์คืนร่างเดิมด้วยการโจมตีแค่ครั้งเดียวจบตอนที่ 5 ทันทีที่โอลิเวอร์คืนร่างแดอุนกับอิจิโกะก็พุ่งตัวเข้าไปโจมตีเจ้าตั๊กแตนทองส่วนพุ่งเข้าไปพาตัวโอลิเวอร์ออกจากพื้นที่อันตรายเจ้าตั๊กแตนสีทองสะบัดขาที่มีหนามคมเหมือนใบมีดสะบั้นจนดาบของแดอุนพังกาด item ดาบของแดอุนก็สลายหายไปด้วยเจ้าตั๊กแตนตัวก่อนหน้าเริ่มลุกขึ้นได้แล้วจินปาการ์ด item ดาบให้แดอุนและปาการ์ด spell ให้ซินเทียจินตะโกนบอกให้เธอคอยสนับสนุนแดอุนกับอิจิโกะแล้วเขาก็พุ่งตัวไปสู้กับเจ้าตั๊กแตนตัวใกล้ตายแดอุนเห็นจินเข้าไปเสี่ยงสู้กับเจ้าตั๊กแตนด้วยตัวคนเดียวเขาเลยบอกอิจิโกะว่าเข หาจะใช้ท่าไม้ตายพร้อมกัน2ครั้งอีกรอบแม้อิจิโกะจะห้ามเพราะถ้าเกิดทำแบบนั้นอีกครั้งแดอุนอาจสลบยาวอีกก็ได้วันนี้พวกเขายังต้องหาแหล่งอาหารให้เจอถ้าแดอุนสลบยาวมันจะยิ่งทำให้การสำรวจลำบากมากขึ้นแต่แดอุนไม่สนใจสำหรับเขามันจะมีประโยชน์อะไรถ้าตอนนี้ทุกคนตายกันหมดแดอุนเริ่มใช้ระบบท่าไม้ตายทันทีอิจิโกะเห็นว่าหยุดไม่ได้เขาเลยพุ่งตัวเข้าไปก่อนพร้อมกับหมุนลูกศรเข็มขัดไปทางการ์ด character อิจิโกะใช้ความสามารถกระโดดสูงแล้วถีบลงจากด้านบนข้อความขึ้น Final Finish เจ้าตั๊กแตนสีทองใช้ขาสะบัดต้านลูกถีบของอิ จิโกะ อิจิโกะถูกดีดจนกระเด็นแดอุนวิ่งสวนเข้าไปทันทีพร้อมกับใช้ท่าไม้ตายพร้อมกันข้อความขึ้น Double Final Finish จินพุ่งตัวเข้าไปใช้ความสามารถกระโดดสูงแต่เขาพยายามเปลี่ยนองศาการกระโดดทำให้มันพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับใช้เข่ากระแทกใส่เจ้าตั๊กแตนเจ้าตั๊กแตนกระเด็นพร้อมกับโจมตีด้วยคลื่นเสียงจินกระเด็นออกมาเจ้าตั๊กแตนพุ่งตัวเข้ามาชนตามมาทันทีจินหลบได้อย่างฉิวเฉียดแต่เจ้าตั๊กแตนไม่ได้ปล่อยจินไปง่ายขนาดนั้นมันสะบัดขาใส่จินจนกระเด็นแรงสะบัดขาของเจ้าตั๊กแตนรุนแรงมากจนร่างแปลงของจินพร่าเลือนไปคอ รุ่หนึ่งเจ้าตั๊กแตนพุ่งตัวเข้าอีกครั้งจินกดเข็มขัดเพื่อใช้ระบบท่าไม้ตายข้อความขึ้น Final Finish จินพุ่งตัวสวนเข้าไปชกใส่เจ้าตั๊กแตนทั้งคู่เข้าปะทะพร้อมกันตูมแดอุนที่ใช้ Double Final Finish ใช้ดาบฟันใส่เจ้าตั๊กแตนสีทองแม้ว่าจะสร้างบาดแผลสาหัสให้เจ้าตั๊กแตนสีทองได้เหลวสีเขียวยาวไหลออกมาเจ้าตั๊กแตนสีทองสร้างคลื่นเสียงอีกครั้งหลังจากนั้นมันได้ยินเสียงของตั๊กแตนอีกตัวมันพยายามจะพุ่งตัวไปหาเจ้าตั๊กแตนตัวนั้นอิจิโกะเห็นว่าเจ้าตั๊กแตนสีทองกำลังมุ่งหน้าไปทางที่จินอยู่อิจิโกะกระโดดแล้ว ใช้ระบบท่าไม้ตาย ฟันดาบขวางทางเจ้าตั๊กแตนสีทองเจ้าตั๊กแตนที่เคยรับดาบของแดอุนมาแล้ว มันจึงกระโดดถอยหลังหลบดาบของอิจิโกะแต่ว่าตอนนี้ทั้งอิจิโกะกับแดอุนใช้ระบบท่าไม้ตายไปหมดแล้วแถมแดอุนที่ใช้ Double Final Finish ไปแล้วความเหนื่อยล้าก็เริ่มแสดงอาการขึ้นแล้วเจ้าตั๊กแตนสีทองพุ่งตัวใส่แดอุนที่แสดงอาการอ่อนล้ามากที่สุดด้วยความเหนื่อยล้าแอนไม่สามารถตอบสนองได้ทันภาพในหัวของแดอุนคือภาพของโอลิเวอร์ที่โดนชนเพียงครั้งเดียวก็คืนร่างทันทีลูกไฟปริศนาถูกปล่อยออกมาโจมตีใส่เจ้าตั๊กแตนสีทองจนกระเด็น แดอุนที่มองไปตามทางที่ปล่อยลูกไฟออกมาคือซินเทียนั่นเองเปลวไฟค่อยเผาเจ้าตั๊กแตนสีทองไปเรื่อยๆอิจิโกะรีบเข้ามาดูแดอุนแล้วอย่างที่อิจิโกะกังวลการใช้ท่าไม้ตายพร้อมกันในครั้งเดียวมันสร้างภาระให้ร่างกายจริงๆด้วยดังเสียงตูมดังขึ้นมาทำให้พวกอิจิโกะเห็นว่าจินสามารถเอาชนะเจ้าตั๊กแตนอีกตัวได้แล้วเจ้าตั๊กแตนค่อยๆสลายแล้วหายไปโอลิเวอร์ที่ฟื้นขึ้นมาเห็นสถานการณ์ทั้งหมดเขาก็ทักทายพวกซินเทียอย่างเขินอายเพราะเขาร่วงเป็นคนแรกเลยในรอบนี้ แต่พอเห็นเจ้าตั๊กแตนโดนไฟเผาเป็นกองไฟกองใหญ่โอลิเวอร์เลยพูดเล่นขึ้นมาว่าถ้ามันเกิดขึ้นตอนเย็นกันดีสิจะได้ไม่ต้องก่อกองไฟเองพอโอลิเวอร์ทักแบบนั้นอิจิโกะก็เข้าใจทันทีเขาตะโกนบอกทุกคนทั้งทีระวังมันยังไม่จบซินเทียไม่เข้าใจที่อิจิโกะจะสื่อส่วนแดอุนก็ลาเกณฑ์กว่าที่เขาจะใช้สมองคิดอะไรได้ไม่ทันสิ้นเสียงซากเจ้าตั๊กแตนสีทองที่ถูกเผาจนดำแล้วนั้นค่อยๆเกิดรอยแตกแล้วเจ้าตั๊กแตนสีทองก็กระโดดทะลุออกมาจากร่างของตัวเองพร้อมกับร้องคำรามจบตอนที่ 6เจ้าตั๊กแตนสีทองที่ออกมาจากซากศพที่ถูกไฟเผาของตัวเองมันกรีดร้องด้วยความโกรธเกรี้ยวมันพุ่งเข้าไปโจมตีซินเทียทันทีด้วยการสะบัดขาเพียงครั้งเดียวซินเทียก็ถูกโจมตีจนคืนร่างอิจิโกะพุ่งตัวเข้าไปเพื่อช่วยซินเทียส่วนแดอุนปาการ์ด character พร้อมกับตะโกนเรียกโอลิเวอร์โอลิเวอร์รับแล้วเข้าใจทันทีเขาแปลงร่างแล้วเข้าไปช่วยอิจิโกะอีกหนึ่งงอคนจินที่เห็นสถานการณ์แย่ขึ้นเขาเลยรีบหยิบการ์ดที่ drop แล้วรีบกลับไปช่วยคนที่เหลือแดอุนที่ขยับไม่ไหวเขาเลยตะโกนเรียกอิจิโกะมาทางนี้เจ้าสี่ตาอิจิโกะเข้าใจวะ ห้าแดอุนจะทำอะไรอิจิโกะเลยเรียกให้โอลิเวอร์ให้ล่อเจ้าตั๊กแตนตามมาทางเขาโอลิเวอร์ถึงจะไม่เข้าใจว่าอิจิโกะต้องการอะไรแต่เขาก็เข้าใจว่าอิจิโกะคงมีแผนบางอย่างอิจิโกะที่อุ้มซินเทียกับโอลิเวอร์วิ่งล่อเจ้าตั๊กแตนสีทองไปทางแดอุนแดอุนเปลี่ยนการ์ด item ดาบแล้วใส่การ์ดสเปวอแทนแต่แดอุนเขายังใช้ระบะบทท่าไม้ตายอีกครั้งเขาหมุนลูกศรไปทางกาดสเปวอการเดิมพันครั้งนี้ไม่รู้จะออกหัวหรือก้อยหลังจากเตรียมพร้อมเสร็จแล้วแดอุนก็ตะโกนให้สัญญาณให้หลบไปทั้งอิจิโกะและโอลิเวอร์ใช้ความสามารถกระโดดสูงหนีออกมา เจ้าตั๊กแตนสีทองประหลาดใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มันสายไปแล้วลูกไฟขนาดใหญ่ถูกยิงออกไปด้วยการใช้ระบบท่าไม้ตายคู่กับการใช้กาดสเปวอทำให้ลูกไฟมีพลังทำลายและขนาดที่ใหญ่กว่าที่ตอนซินเทียใช้มาก เจ้าตั๊กแตนสีทองโดนลูกไฟเข้าปะทะอย่างแรงตูมแรงระเบิดรุนแรงจนทำให้แดอุนอิจิโกะกำลังจะกระเด็นไปตามแรงระเบิดแต่โอลิเวอร์เข้ามายืนบังแรงระเบิดเอาไว้ทุกคนไม่คิดว่ามันจะมีอานุภาพรุนแรงขนาดนี้แต่ภาพที่ไม่น่าเชื่อก็ปรากฏขึ้นภาพของเจ้าติ๊กแตนที่ไฟลุกท่วมตัวยังพุ่งมาหาพวกเขาอย่างไม่ลดละ โอลิเวอร์ใช้ระบบท่าไม้ตายพุ่งเข้าไปโจมตีเจ้าตั๊กแตนแต่ถูกเจ้าตั๊กแตนสะบัดขาโจมตีส่วนมาแม้โอลิเวอร์จะสามารถทำลายขาเจ้าตั๊กแตนได้แต่เขาก็โดนขาอีกหนึ่งข้างดีดจนกระเด็นอิจิโกะพุ่งตัวเข้าไปก็ใช้ spell card พร้อมท่าไม้ตายใส่เจ้าตั๊กแตนอีกครั้งระหว่างที่อิจิโกะกำลังจะปล่อยลูกไฟเจ้าตั๊กแตนสร้างคลื่นเสียงอีกครั้งจนทำให้ลูกไฟของอิจิโกะถูกเปลี่ยนทิศทางแม้ลูกไฟจะไม่โดนเจ้าตั๊กแตนโดยตรงแต่แรงระเบิดก็ทำลายขาและหลังบางส่วนของเจ้าตั๊กแตนได้แต่มันไม่เพียงพอที่จะหยุดเจ้าตั๊กแตน เจ้าตั๊กแตนที่ไฟลุกทั่วสะบัดขาใส่อิจิโกะจนกระเด็นอิจิโกะที่ถูกโจมตีคืนร่างทันทีในระหว่างที่เจ้าตั๊กแตนกำลังจะพุ่งเข้าไปโจมตีมินแดอุนแดอุนเอาตัวเข้าบังซินเทียที่ยังไม่ได้สติเจ้าตั๊กแตนโจมตีใส่แดอุนจนคืนร่างแต่คราวนี้เจ้าตั๊กแตนจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปมันจะสังหารแดอุนให้ได้แดอุนได้แต่ยอมรับความตายแต่จินที่กระโดดมาอยู่ด้านหลังของเจ้าตั๊กแตนกระโดดถีบลงมาทะลุร่างเจ้าตั๊กแตนเจ้าตั๊กแตนกว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้วมันค่อยๆสลายไปข้อความขึ้นเคลียร์เงื่อนไขสำเร็จได้รับฉายาผู้สังหารสิ่งมีชีวิตหายาก จินคืนร่างเพราะหมดเวลาส่วนแดอุนได้แต่แสยยิ้มก่อนจะสลบไปก่อนหน้านี้จินพุ่งตัวมาจากทางด้านหลังเจ้าตั๊กแตนแต่เขาไม่มีทั้งการ์ด item หรือการ์ด spell แม้แต่ระบบท่าไม้ตายเขาก็ใช้ไปแล้วถ้าเขาหยุดเปลี่ยนการ์ด character ตอนนี้เขาไปช่วยคนอื่นไม่ทันแน่นอนจินไม่รู้จะทำยังไงเขาเลยใส่การ์ด character ใส่ช่องเข็มขัดอีกช่องข้อความแสดงขึ้นในหน้ากากของจินปลดล็อกเงื่อนไขได้รับฉายาผู้ยึดติดกับตั๊กแตนมีร่างตั๊กแตนโปร่งแสงขนาดใหญ่เกิดขึ้นรอบตัวจินครู่หนึ่งก่อนจะหายไป จินไม่ได้สงสัยสิ่งที่เกิดขึ้นเขาหมุนเข็มขัดไปทางการ์ดใบใหม่ที่เขาใส่แล้วใช้ระบบท่าไม้ตายทันที จินกระโดดขึ้นสูงก่อนจะถีบลงมาทะลุร่างเจ้าตั๊กแตนเจ้าตั๊กแตนสีทอง drop การ์ดเป็นตั๊กแตนสีทองระดับอาค่า status โดยรวมมากกว่าการ์ด character ตั๊กแตนเริ่มต้นถึง5 status ถ้าตามที่อิจิโกะบอกเจ้าตั๊กแตนสีทองนี้ต้องมี status มากกว่าการ์ดที่ drop อีก3เท่าหมายความว่ามันมี status เหนือกว่าตั๊กแตนทั่วไปถึง15สอแตกไม่แปลกใจเลยที่มันโจมตีพวกเราแค่ที่เดียวก็ทำให้พวกเราคืนร่างเลยโอลิเวอร์ลุกขึ้นมาแต่เขายังไม่ได้คืนร่างจินเลยขอให้เขาพาคนอื่นไปหลบที่ปลอดภัยก่อนการต่อสู้ที่นี้รุนแรงและเสียงดังมากมันอาจดึก งดูดกลุ่มอื่นมาที่นี้ก็ได้จินเองแม้ว่าครั้งนี้เขาจะใช้ระบบท่าไม้ตายไปแล้ว2ครั้งแต่ดูเหมือนว่าร่างกายของพวกเขาจะปรับให้ชิดกับระบบของหอคอยนี้เรื่อยๆแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาเองก็ล้าเหมือนกัน ตอนนี้พวกเขาต้องซ่อนตัวให้เร็วที่สุดเพราะโอลิเวอร์อีกไม่นานก็ต้องหมดเวลาในการแปลงร่างแล้วการ์ดใบอื่นก็ยัง cooldown อยู่ มีเพียงการ์ดตั๊กแตนสีทองที่ใช้ได้เท่านั้นแม้การ์ดใบนี้มี status มากกว่าการ์ดตั๊กแตนเริ่มต้นแต่ไม่มีอะไรรับประกันว่าคนที่จะมาโจมตีพวกเขาจะมีแค่การ์ดตั๊กแตนเริ่มต้นและต่อให้มีแค่การ์ดตั๊กแตนเริ่มต้นถ้าเข้ามาพร้อมกัน5คนเขาเองก็ปกป้องทุกคนไม่ไหวพวกเขาไปพักใต้เนินเขาแห่งหนึ่งเนินเขานี้อยู่ห่างจากที่ต่อสู้ระดับและมีต้นไม้อยู่ 2-3 ต้นมันเหมาะสำหรับการพักฟื้นของพวกเขาถึงใจจริงๆและโอลิเวอร์อย่างหาถ้ำอยู่แต่ระบบนิเวศในชั้นนี้ยังไม่เห็นสิ่งใกล้เคียงเลย เมื่อผ่านไปได้ ครึ่งชั่วโมงการ์ด cooldown เสร็จแล้วพร้อมกับมาใช้งานทำให้จินกับโอลิเวอร์อุ่นใจไม่น้อยซินเทียก็ตื่นขึ้นมาแล้วเหมือนกันการมีคนเพิ่มขึ้นมาอีกคนก็ช่วยให้พวกเขาอุ่นใจขึ้นได้มาก พอผ่านไปได้2 ชั่วโมงทุกคนก็ฟื้นสติขึ้นมากันครบทุกคนแล้วดูเหมือนทุกคนจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นจริงๆตามที่จินคิดไว้แต่ดูเหมือนวันนี้จะยังอีกยาวไกลจบตอนที่ 7